นะคะ รวมถึงตัวสะกดและการันด้วยนะคะ การคัดลายมือเนี่ยชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าคัด เพราะฉะนั้นหมายถึงว่าการเขียนให้สวยงามนะคะ ซึ่งแบ่งได้ออกแบ่งออกเป็นสองประเภทก็คือการเขียนแบบตัวเหลี่ยมและตัวกลมหรือว่าหัวมนนะคะอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการเขียนแบบหัวเหลี่ยม หัวเหลี่ยมให้นักเรียนสังเกตดู เห็นไหมคะว่ากอไก่ มันก็จะเหลี่ยมเหลี่ยมเนี่ย เหลี่ยมตรงเนี้ย ขอไข่ อ่ะ คอควาย คอระฆัง จอจาน เห็นไหมคะว่าเหลี่ยมทั้งหมดเลยอ่ะทีนี้ไปดูแบบตัวมนกัน ตัวมนก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สังเกตดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะคะอ่ะอย่างจอจานตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นตัวมนนะคะ ถ้าเป็นตัวเหลี่ยมก็จะเขียนประมาณนี้อ่าก็คล้ายๆอยู่นะ คุณครูไม่ถนัดการเขียนแบบหัวเหลี่ยมนะ ชอบการเขียนแบบหัวมนมากกว่า แต่ว่าจะเขียนแบบมนหรือว่าเหลี่ยมก็ไม่ผิดนะคะ ให้มันเขียนแบบอ่าเท่ากันตัวหนังสือเสมอกัน วางรูปวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง แล้วก็เขียนให้สวยงามก็พอค่ะ ลักษณะของการคัดลายมือนะคะ มีสามลักษณะค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ การคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ จะเหมาะกับนักเรียนป หนึ่ง แล้วก็ป สอง ส่วนการคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดนะคะ จะเหมาะกับนักเรียนป สาม และป สี่ นะคะ เราก็จะไล่เป็นตามลำดับเนาะป หนึ่ง กับป สอง เนี่ยเด็กๆคงจะได้เรียนมาแล้วในการคัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัดเนี่ย แสดงว่าวันนี้เราจะต้องคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดให้ได้นะคะ หลังจากจบคลิปนี้ไปอ่าข้อที่สามนะคะ การคัดลายมือหวัดแกมบรรจงนะคะ เป็นการคัดลายมือหวัดแต่ว่าให้อ่านออก การเขียนหวัดเนี่ยก็เหมือนกับลายมือที่นักเรียนเขียนทั่วไปเลยก็คือไม่ไม่ได้มีหัวเหลี่ยมหัวมน แต่เป็นการใช้ลายมือของตัวเอง แล้วให้มันอ่านออกนั่นเองนะคะ เขียนโดยที่เราจะต้องเขียนให้ถูกต้องรวดเร็วแล้วก็มีความสวยงามบ้างนะคะ ใช้คำว่าบ้าง เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเขียนหวัด เราจะเขียนยังไงก็ได้ แต่ว่าจะต้องให้มันมีความสวยงามบ้าง แล้วก็ให้มีความถูกต้องนะคะ หลักการคัดลายมือข้อแรกเลยค่ะ นั่งตัวตรง เขียนด้วยมือขวา แต่ใครถนัดมือซ้ายก็ไม่เป็นไร เขียนด้วยมือซ้ายได้เหมือนกันนะคะ ส่วนคนที่เขียนมือขวาเนี่ยก็เอามือซ้ายวางบนกระดาษ เพื่อไม่ให้กระดาษมันเลื่อนไปเลื่อนมา ใครที่เขียนมือซ้ายก็เอามือขวาเนี่ยวางบนกระดาษแทนนะคะ สอง จับดินสอหรือปากกาให้ถูกต้อง โดยที่ดินสอหรือปากกาเนี่ยจะต้องอยู่ที่หัวแม่มือกับหัวนิ้วชี้นะคะ และนิ้วกลาง ส่วนนิ้วนางกับนิ้วก้อยงอไว้ในฝ่ามือ แต่ว่าข้อนี้เอาจริงๆนะ มันเป็นหลักใช่ไหมลูก เป็นหลักการคัดลายมือ แต่คุณครูไม่บังคับนะคะว่าหนูจะจับปากกายังไง จับดินสอยังไง เอาที่ตัวเองถนัดที่สุด เขียนแล้วมีความสุข เขียนแล้วรู้สึกว่าแบบนี้มันตรงกับสไตล์ของเรา เขียนแล้วเราจะต้องสบายใจด้วยนะคะอ่ะข้อที่สามนะคะ เขียนตัวอักษรให้ถูกส่วน ตัวอักษรตั้งตรง การเขียนพยัญชนะไทยทุกตัวต้องเริ่มจากการเขียนหัวก่อนค่ะ ยกเว้นตัวกอไก่ เพราะว่ากอไก่เนี่ยไม่มีหัว ทอทงก็เหมือนกันไม่มีนะคะ แล้วก็ต้องเว้น เว้นช่องไฟเว้นวรรคตอนให้พอดีนะคะ วางเครื่องหมายต่างๆให้ถูกต้องสี่นะคะ การวางพยัญชนะสระและวรรณยุกต์ให้ถูกต้องตามตำแหน่ง ซึ่งสระทุกตัวมีตำแหน่งที่สัมพันธ์กับพยัญชนะนะคะ อันนี้คุณครูตกสระอำไป เดี๋ยวเติมให้นะคะ อ่ะ ยกตัวอย่างเช่น สี่จุดหนึ่ง สระที่อยู่หน้าพยัญชนะจะได้แก่สระ เอ แอ โอ ไอ ไอ หลังพยัญชนะได้แก่ อา อา เหนือพยัญชนะก็คืออยู่ข้างบน อี อี อือ อือ อย่างเงี้ย ไม้หันอากาศ ไม้ไต่คู้ นักขหิตจะวางเหนือพยัญชนะตรงกลางค่ะลูก สระที่อยู่ใต้พยัญชนะยกตัวอย่างเช่น สระอุ สระอู อ่า หนูก็จะต้อง หนูก็จะต้องวางพยัญชนะให้ถูก ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ศีรษะ สังเกตไหมคะว่าสระอีเนี่ยอยู่ที่สอคอศาลา ศีรษะเราจะไม่เขียนอย่างนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ย สอคอศาลารอเรือสระอีเนี่ย สีตัวนี้มันหมายถึงว่าแม่บ้านแม่เรือน การเป็นแม่สีเรือนนะคะ แต่ถ้าเขียนแบบแรกแบบเนี้ย อ่ะ หมายถึงศีรษะที่แปลว่ากระหม่อมหรือว่าหัวนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นอักษรของกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เป็นอักษรแบบกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีลักษณะคล้ายกับหัวมนหรือจะเรียกว่าเขียนในลักษณะของหัวมนก็ได้นะคะ คุณครูเอามาให้ดูเฉยๆว่ากระทรวงศึกษาธิการที่เขาเป็นผู้ออกแบบหลักสูตรที่หนูจะต้องเรียนเนี่ย อ่า เขาให้มาแบบนี้นะ อ่า มองเห็นไหมคะ ซูมให้ตัวใหญ่ๆเลย แล้วเด็กๆก็ลองไปฝึกเขียนกันดูนะคะ อันนี้คุณครูไม่ได้บังคับว่าจะต้องเขียนให้เหมือนเขาเป๊ะๆ เพราะว่าบางคนก็มีลายมือที่ตนเองชอบอยู่นะคะ อ่ะ ทีนี้การบ้านนะคะ ให้นักเรียนคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดลงในสมุด แต่ว่าตรงนี้ผิดอยู่นิดนึงลูก เดี๋ยวคุณครูแก้ให้นะคะ บัดเดียวดังงางเงงวังเวงแวว อันนี้บรรทัดแรกนะคะ บัดเดียวดังง่างเหง่งวังเวงแว่ว สะดุ้งแล้วเหลียวแลชะแง้หา เห็นโยคีขี่รุ้งพุ่งออกมา ประคองพาขึ้นไปจนบนบรรพต แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวลด ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน อันนี้ก็เป็นบทประพันธ์ของสุนทรภู่จากเรื่องพระอภัยมณีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เรียนกันในวรรณคดีเรื่องพระอภัยมณีนี่แหละ อ่า อย่าลืมนะว่าคัดลายมือตัวบรรจงครึ่งบรรทัดลงในสมุด คำว่าครึ่งเนี่ยหมายถึงว่ายกตัวอย่างเช่นบรรทัดมีเท่านี้ เด็กๆก็จะต้องคัดให้มันเล็กกว่านี้นะคะ อ่ะ เราก็จะคัดแค่ครึ่งหนึ่ง อย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเด็กๆคัดมาอย่างนี้ แบบนี้ถือว่าผิดหรือถูกคะ แบบนี้ผิดนะ เพราะว่าแบบนี้ยังเป็นตัวบรรจงเต็มบรรทัดอยู่ เพราะฉะนั้นให้คัดครึ่งบรรทัดนะคะ ทำในไหน ทำในสมุด ย้ำรอบที่สองนะคะ อ่า วันนี้นะคะก็เรียนเรื่องการคัดลายมือไปเบื้องต้นแล้วนะคะ ก็ทบทวนบทเรียนกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ